โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กอง Channel นะครับผม วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกม Lost Ark นะครับผม Lost Ark Online นะฮะ มาอยู่กับอาชีพหอกนะครับผมนักทวน นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะลง Chaos กันนะครับผม เดี๋ยวมาดู skill ที่จะแนะนำในการลง Chaos นะฮะ skill ที่ผมใช้หลักๆก็มีไม่กี่ skill นะครับผม skill ที่สำคัญสำคัญนะฮะเดี๋ยวจะไล่ทีละ skill นะ มาอันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็น skill ที่ผมใช้ในการรวบมอนนะครับผม รวบมอน ก็ ใส่ตามเนี้ยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill ที่2จะเป็นพายุนะครับ หมุนอยู่กับที่นะ ไม่ได้เคลื่อนที่อันนี้ skill ที่3ก็จะเป็น combo ตัวนี้นะครับ เป็นการ ปล่อยพลังไปด้านหน้านะครับ skill ที่4อันนี้เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับผม ก็อัพเต็มนะครับผมเต็ม10ประมาณนี้นะฮะ skill ที่5เป็นเอาไว้ dash นะครับ พุ่งไปด้านหน้านะครับ skill ที่6อันนี้ไว้งัดเหมือนกันนะครับผมไว้เป็น skill movement นะฮะ skill ที่7ก็คือ skill นี้นะฮะ Weird Spear อัพเต็มนะครับ ก็ เป็นการ หมุนทวนไปด้านหน้า2ทีนะครับ แบบนี้นะ ถ้าอย่างนี้ก็เป็น twin wheel นะก็เป็น2ครั้ง ถ้าเป็นพวกเวลา PP ก็จะใช้ฝั่งนี้แทนนะครับ ส่วน skill สุดท้าย นั่นก็คือ skill นี้เนี่ย skill นี้ผมใช้Air Burst นะฮะ เป็นการแบบตีมอนแล้วแบบมอนจะแข็งนะครับผม ประมาณนี้ ส่วน ในการลง Chaos ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือยาตัวนี้นะครับ ซื้อที่ร้านขายยานะฮะใน map ได้เลยนะฮะ เนี่ยแถวๆนี้ ตัวนี้ร้านขายยานะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองในช่องล่างนะครับ Battle ไม่ได้ใช้นะฮะ ไป ลุย จะลงให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ไป ก็ประมาณนี้วิ่งก่อน ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการต่อ skill มากนะครับ skill ไหนครบก็ ใช้ได้เลย ส่วน skill ฝั่งแดงเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ แต้มเหลือก็ลงที่ชอบเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะลงแบบ skill ที่3 skill ที่4เดี๋ยวให้ดู สักครู่นะจ๊ะ จะอัพตามผมก็ได้นะ ส่วนอาชีพ ชีพทวนแบบผมเนี่ยมันก็จะต้อง คอยดูเกรดตรงกลางนี้นะครับ ถ้ามันครบ3เราก็ เปลี่ยนทำการเปลี่ยนอาวุธเป็นอาวุธแบบจิ้มนะฮะจะมีแบบกวาดกับแบบจิ้มมีอยู่2อย่างนะฮะ นี่อ่ะผมลืมให้ดู skill สีแดง skill สีแดงผมก็อัพประมาณนี้4 4 4 10ก็คือ Meteor นะครับ Meteor ก็แค่นี้ส่วน skill ulti ที่ใช้ก็เป็น holding นะเอาไว้กดค้างนะครับ ซึ่งมันดีกว่าอันแรกตรงที่มันไวดีกดปุ๊บมาปั๊บเลย อันนี้ skill รวบมอน ก็จะสะดวกอย่างนี้แหละ skill นี้ skill กว้างดีครับเอาไว้กวาดมอนเยอะๆ ส่วนเวลาเอาไปเล่นใน map ปกตินี่ก็ skill PVP เนี่ยคนละ skill กันเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อน โอ้ย เจอไอ้พวกนี้ลำบากนิดนึงเวลาเราตีแล้วมันชะงัก Chaos ก็จะมีอยู่3เกรดนะครับ อันนี้เกรดสุดท้ายแล้ว ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นอยู่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ ใครสนใจก็ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ search หาชื่อเซลดอมเลยครับผม <laughs> เซลดอม TH นะฮะแอบโฆษณาคิวไว้นิดนึงอ่ะ ทีซิโร่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย เพราะว่า หนึ่งคอม stream นี้ขายไปแล้ว <laughs> สองนี้ติดออกกำลังกายนะครับผมติดปั่นจักรยานนะมันต้องตื่นเช้า ไปปั่นตอนเย็นไม่ไหวร้อน ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะและอีกอย่างก็ไม่ค่อยมีเกมเล่นด้วยเกมนี้ก็ ตอนนี้เป็นแบบประมาณ daily แหละ ทำแบบซ้ำๆซ้ำๆเดิมอะไรเงี้ยทุกอาทิตย์ ก็ยังเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่นะครับผมสำหรับ ใครที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆเล่น อันนี้ก็ไม่ใหม่นะเก่าแล้วแต่ก็ยังเล่นได้นะครับ เป็นเกมดีมีคุณภาพนะครับผม เรียบร้อยจบไปหนึ่งรอบนะ มาเรามาแถมกันอีกรอบดีกว่า รอบนี้จะพูดน้อยหน่อยนะ เน้นดูแล้วกันเนาะ บางทีเราก็ต้องมีสมาธิในการเล่นนิดนึงนะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอาชีพlance master เนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยผม มีตัวละครอยู่3ตัวอาชีพเดียวกันหมดเลย <laughs> เพื่ออะไรเพื่อจะได้กด skill ได้อย่างแบบ ไม่งงนะเพิ่งเล่นตอนแรกเนี่ยแม่งงงมากถ้าเกิดคิดดูไปเล่นตัวละครอื่นแล้วแบบ skill แม่งมีเยอะๆอีก มันจะงงนะงงทุกอาชีพเพราะนั้นก็แบบ ขอจบที่อาชีพเดียวแล้วกัน ถูกโฉลกด้วยสุดแล้ว สำหรับผมนะ PVP ก็สนุกนะครับมันดี ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวถ่ายมาให้ดู แสบดี เจอได้ทุกอาชีพ แต่จะชนะหรือไม่ชนะก็อีกเรื่องนะครับ <laughs> พูดทำไม ไหนบอกจะพูดน้อยลงไงวะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โดดเหยียบหัวมัน ไม่เกตทองโชว์เลยเว้ยรอบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ดูไม่ทันก็ไปย้อนดูแล้วก็พอชดูเป็นช่วงๆนะครับว่าผมอัพ skill อะไรบ้างเผื่อใครที่สนใจนะแล้วดูไม่ทัน ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อย2รอบ ครบแล้วนะครับผม easy easy ผลประกอบการ จาก Chaos ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะนี่ ก็จะเป็นพวก ประดับกับชุดนะฮะแล้วก็หินตีบวกนี่สำคัญมาก ก็ยังขายได้ราคาดีอยู่นะครับ แม้ว่ามันจะมีการ ตกลงบ้างแล้วก็เถอะนะ ราคาหมายถึงราคานะ แต่โดยรวมแล้วก็ยังขายดี เดี๋ยวอาชีพใหม่กำลังจะเข้า เก่าเขาแต่ใหม่เรานะครับใหม่ของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คืออาชีพ Gunslinger กำลังจะเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างจะ สูงอยู่พอสมควรนะครับเวลามีอาชีพใหม่ ก็ฟาร์มไว้ขายนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละฮะก็ตัวละครก็ไม่มีอะไรมากเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็กลางๆนะครับตอนนี้เขาไป 1,400 กันหมดแล้วผมยังไม่ได้อัพนะครับ ผม อัพ กัดเชฟบัตแล้วก็ ของตัวละครนะครับผม Geek Mastery อันนี้ก็แล้วแต่เน้นเลยเอาเวล5เวล6พอแล้วกำลังดีนะครับส่วนการ์ดนี่ก็จะใช้ การ์ดเลือดนะครับแล้วก็เพิ่ม movement speed นะครับ ประมาณนี้ นะฮะยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผมมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ